เมย์เฟื่องอารมณ์ ปาร์ตี้วันเกิดธีมบอยๆลุคนี้เหมือน พ่อหนุ่ม สามีสุดที่รักเลย เมย์เฟื่องอารมณ์จัดปาร์ตี้วันเกิดธีมบอยๆพร้อมกวนแม่แม่ลุคนี้แม่เมย์เหมือนพ่อหนุ่มจริงๆ อบอุ่นเหมือนเคยกับปาร์ตี้วันเกิดของนางร้ายหน้าสวยพ่วงตำแหน่งผู้จัดคนเก่งเมย์เฟื่องอารมณ์ที่ในปีนี้อยู่ในวัยเลข4ปลายๆแต่บอกเลยว่าความสวยยังแป๊ะเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นคุณแม่ของลูกสาวน้องมาอยู่วัย10 ขวบแล้วสวยน่ารักเหมือนคุณแม่ที่สุด และบรรยากาศของงานปาร์ตี้วันเกิดของเมย์เฟื่องอารมณ์ต้องบอกว่าปีนี้เธอขอจัดเป็นธีมบอยๆ และแน่นอนว่ามีก๊วนแม่แม่คนดังมาร่วมสนุกและร่วมเฮฮาเป็นสีสันความสุขให้เหมือนเช่นทุกๆ ปีที่ผ่านมานำโดยหนิงปณิตา โอภักจิรา นานาไรบีนา เอพรทิพย์ กระแตสุภักษร กีตาสิริพิษ ฮาน่าทัศนวลัยเรียกว่าอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเรา ซึ่งทีมสาวหล่อของแม่เมย์หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่เมย์เหมือนพ่อหนุ่มกรรชัยสามีสุดที่รักจริงๆ